ถือแล้วถือแล้วปลาเข็งทุกคนนี่ ก็ได้สามตัว สามตัว ว้าวปลาสูตรทุกคนได้ตัวสองตัวสองตัว ปลาสูตรปลาสูตรนี่ ปลาสูตรปลาสูตร ถึกสองถึกสอง โอ้สามตัวทุกคน สามแล้วได้สามแล้ว นี่ อ่าเพื่อนเนี่ยอยู่นี่นะฮะ ป้าเก่งได้ขึ้นไหม
แต่ไม่เอาก็ได้เสียงนะพี่เออ
สลิก น้องสลิก อืมเขาเจอเขาเจอ อ่ะกราบทักทายสบายดี ทุกคนเนาะ มื้อนี้ บ่มีหยังเฮ็ดทุกคนบ่มีทางไปผู้น้ำท่วมเนาะ มื้อนี้ก็เลยลงมาหาใส่หมอง มากับไม้ข้อยเนาะ คือน้ำท่วม น้ำท่วมท่วมนา แต่มันหลายจุดอยู่ทุกคนนะมันท่วมคือมุมนี้ก็ท่วมเนาะข้ามดงไปนี่ก็ท่วม แต่มื้อนี้เขาสิมาใส่ ใส่นี่ว่าสิมาใส่นี่ คือน้ำตอนนี้เนี่ยมันลดลงแล้วเนาะเมื่อวานเนี่ยน้ำท่วมหลายกว่านี้ ก็สิมาใส่หมองไว้ ยามตอนแลงทุกคนเลย เพราะว่าน้ำกำลังลงแล้วสิใส่หมองรัดไว้ ไปใส่เมื่อคืนนี่ไผใส่ก็ได้ไผใส่ก็ได้ เมื่อวานนี้ข้าไปเก็บเจล้อทุกคน เก็บเจล้อ อยู่บ้านทา คือตอนนี้น้ำลงแล้วน้ำลดลงหมดแล้ว เมื่อวานนี้น้ำไหลเข้ามุมนั้นเนาะไหลมาจากกุนเซ เราไหลเข้ามาพี่ คือเป็นไฮหน้ามาเลยทุกคนทัน มันท่วมลิฟต์มาเลยนะ ตอนนี้ยังเห็นปลายเข้าอยู่ นี่ สียางตัดนี่หลังนึง ยางตัด นี่หลังนึง แห้งแล้วโอ้ยลงหลายแล้วเบิ่งลงหลายแล้วเบิ่งเฟาะมัน เด้เฟาะมันลักโหมันเด้ ก็หลายมีหลายไปเลย
ได้ห้าบ่หวานนี่นะได้ทั้งอันบ่
อือ น้ำเชนะแห้งแล้วน้ำเช
โอ้มันอ้างนี่คือเนาะ
อืม ยังมันตัดยังไงนะ จอพุ่นบ่
ยัง มองน้อยใช่ได้คือ มองน้อยยังมองน้อยเนาะ
ยังก็ยังอยู่ฮะแคมโห
เดี๋ยวมันแห้งปะ
ไต่คันไต่คันหน้ากัน
ยันแห้งมามาเหรอเนาะ
โอ้ยานจะยานแห้งแล้วมันนี้นะแห้งแท้มันนี้
นิดบ่
ยานวิทย์อยู่ ลงหลายเติบได้พี่ มันใต้ข้างหน้าฮันเซลตัวฮัน เล่นน่ะน้ำเซนะ หวานน้ำไหลเท่านี้ได้หวาน ป้าป่าน้อยในลายเนี่ย
อ๋อว่ามันเป็นหลังที่
ที่เบสเชื่อเบสมันชื่อว่านอนอันนี้นะป่าเฮิน หากิน
ยังชื่อนี่โอ้
ยังเลยยังเชนลึกๆแถวนี้นะ
กิโลนะเนาะ ขุดเอานี้ได้เลย
ยึดน้ำใช่กัน
ว่าลงเลยเนาะมันลง
มันก็เพิ่มมันอันนั้น บุบไปบุบมา ปลานี่คือน้ำเซทุกคน นี่ก็มันลงในแล้วนี่ ปลายไม้ไผ่ กอไผ่เจินนะนี่นะ กอไผ่วอบตรงนั้นนะ
อ๋อเจ็ดกิโลเห็นตรงนี้
เออละไม้นั่นแหละ
อ๋อ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่มีน้ำแห้ง
ยังอะไรตันไปข้างหน้า
แต่ก็น่าบอก คือยังไม่ป้าจะมาเลย
เพื่อตึกจะลง เมื่อวานนี้ไปหาจิล้อหมดมือทุกคนเลย วันนี้สีหาใส่มอง ปะไว้ หน้ากันมาจักกระท้อหันแล้วเลยเจโฮนี่เราแล้วไปหันมันยังนั่น
เจ็บโอ้เลยเหรอ
มันก็ เจโฮไปหันแล้วเห็นหน้าเลย
ได้บ่ ซื้ออยู่บ่
ได้ป่ะ
ซื้อบ่
ไม่คือค่ะ ป่าที่บ้านก็มันมีนางอะไรที่นี่ ป่ากับปลาน้องล่ะ ไปก็
มีห้องน้ำทุกคน ห้องน้ำไหลลงเซเนาะ
แม่
ลองดู
หมาเมาเวลากาน่ะ ไม่คือได้ทำ
มีชื่อบ่
ไม่คือปัญหา
เออ
คือจะรู้นี่ก็ไม่คือคือแต่มือแต่เช้าคุณ คือเดี๋ยวนี้นะมันยากคือนะแต่ป่าน้อยๆป่ากะ
ก็คือ
เอ้ได้อยู่เด้บัตรสองบัตรสาม
พอแห้งอะคือเขาตัวนึงสองโต พอตึกดู มันไม่ได้จะไปเว้เดี๋ยวหน้ากระดำแล้วแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวหาใส่หมองกันเนาะ
เจ้ามองเจ้ามองน้ำแกงได้ล่ะ
ปลาโกมาเมาทุกคน ยังมาทันสุกคัก ห้องกระแดง มาเมา คืออ้ายค่อยไปใช้มุมนั้นเนาะ ค่อยสิไปใช้มุมนี้ อืมผมผัด ผมสิใส่เลาะโหบัดนี้เนาะทุกคน นี่ อ้ายค่อยสิค่อยบอกให้ไปใส่หั่น ไปข้างหน้าไป <coughs> ไปใส่เลาะโหไปนี่ ป่าทุกคนเห็นครับป่า โอเคทุกคนเดี๋ยวค่อยสิใส่มุมนี้แล้วไปมันเพราะว่าแถวนี้มันขึ้น อ่าน้ำขึ้นขึ้นหลายเด้บ่ยามมันแห้งปะเนี่ย สิใส่มุมนี้เลาะไปเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวใส่มองกัน มองคอยมีอยู่สองหลังเนาะ นะครับมองอ้ายเขาได้อยู่ อ่ามองอ้ายเขาได้สามหลังสามหลัง อยู่นี่บ่ได้กว้างปานใดเนาะมันเป็นเป็นหนองชื่อว่าหนองกระแตบนี่ คือจุดนี้นะเป็นเซ่ทุกคน เป็นเซ่เซ่บ่าย น้ำนี่เต็มฝั่งอยู่ แต่ว่ามันลดลงแล้ว เมื่อวานนี้หลายกว่านี้เมื่อวาน เซ่บ่าย น้ำเต็มฝั่งเลย โอ้ทุกคน กงไม้ตัวนี้เตลิดลง โอเคทุกคนเดี๋ยวใส่มองกันเนาะ ตอนนี้คอยก็ใส่มองแล้วนะทุกคนเนาะคอยใส่ จากมุมนี้ไปปุ่นทุกคน ไกลเติบ ก็บ่ได้ใส่ไกลละ ไม่ได้ใส่ลงลึกมาฟ้าห้ามฟ้านั้น มันถือได้ย่างเขาเขาเขาก็เลยใส่ใส่ฟ้านี้ คือไอ้คอยต่อหลังที่สามของเรา เข้ามาก็เฮ็ดนำกันนั่นแหละแต่ว่าใส่ไปใส่มันเนาะ โอเคถ้าสรุปปัดมายามทุกคนนะ ว่ามันจะเป็นอะไร มันสิถือหรือบ่ถือเนาะ ธรรมดานะค่อยใส่แต่เมื่อวานนี่มายามเมื่อเช้าใส่ปะไว้กลางคืน สิโอเคอยู่เพราะว่ากลางคืนปลาขึ้นหากินได้ทุกคน หลักมองจากมุมนั้นมา สู่มุมนี้เนาะ ก็ ถ้าติดตามตอนมายามนะทุกคนว่ามันสิเป็นอะไรสิสิถือหรือบ่ถือเนาะ ยามพุ่นแล้วตอนแรง ตอนแรงนะกะ สิปะไว้เลยถ้าว่ามันน้ำแห้งก็สิย้ายลงไปใส่ มุมพุ้นทุกคนอยู่หน้าตรงนั้นนะมัน โคมเลิกเลยทุกคนใส่บ่ได้ ถ้าว่ามายามตอนแรกนะน้ำตัวนี้แห้งลงไปก็ สิไปใส่มุมนั้นเนาะแล้วก็สิยามกลางคืน สิใส่ไปแห้งคืนสิยามมื้อเช้า โอเคอ่ะตอนนี้ก็ได้เวลามายามมองแล้วทุกคนเลย ผ่านไปหกชั่วโมงเนาะ ซื้อแต่เก้าโมง ตอนนี้ก็ สามโมงแรงเนาะ ได้เวลามายามเลย เดี๋ยวมารับชมไปนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้
ไปแน่นอน
บ่หลายกับตัวหนึ่ง กู้เลยบ่ มายามก่อนบ่
มาก่อน อืม
อืม
โอ้คน
<laughs> ไล่ลุยๆไปเลย นี่นี่
นี่ชื่อได้จริงสิ
เออโอ้ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง โอ้มองที่นอ กับพมองห้าง โอ้เจ๊โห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 ทุกคน ไอ้ยฮอนฮอน
ปลุกว่าไงปลุกปลุก
แล้วตัวนึง
โอ้ยเขาตื้อเลยไม่ใช่
น้ำกำลังลงเนาะ
ที่ก็หลักอย่างนี้ เจ็ดอ่ะ ปิดไม่นั่นนะ ไม่เท่าจ้อยไว้นั่นนะ
มีแหม่ปลามัน
บ้านมันบ้านหมดบ้านหมดบ่
บันกระจันเนาะ ซื้อขนาดนะเชิงตัวกันวะ
ชื่อชื่อ
ได้ตัวหนึ่ง ก็ได้ตัวหนึ่ง มองกัดเสือหาดก็หาด ไม่คล่องเลย ตัวเดียวหลังละโต <laughs> หาได้จากคือป้อมจุ่ม อันนะ มองค้างแทบๆตามหญ้า มีสองโต ถือแล้วถือแล้วปลาเข็งทุกคนนี่ ก็ได้สามโต สามโต ฮอดพุ้นบ่ฮอดโหพุ้นบ่ อันนี้ อันนี้เป็นมองเขาเนาะทุกคนเนาะ นี่มองมองเจ้าของหน้านั่นแหละ คือน้ำนี่ลงหลาย ลงหลายแล้วทุกคนนะ คือเมื่อเช้านี่พุ่น เมื่อเช้านี่อยู่ เงากกเปื่อย มันก็ลดหลายแล้ว จะไปเบิ่งมองคอยเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้ โอ้ มองคอยนี่น้ำเกือบแห้งปะเนาะทุกคน มองคอยเป็นมองห่างมองว่าสิได้หรือบ่ได้ จะห่างๆหน่อยๆนึง ปลาเข็งซะมันถือของ มองอะไรเมื่อกี้นี่นะบ่อยู่เลยบ่รอด รอดหมด สิได้ย้ายแล้วนี่ทุกคนนะ สิลองย่อๆไปลองเบิ่งก่อน ส่งกับบันทึกจากโต๊ะแล้วนี่ นี่ได้แล้วทุกคนตัวนึง ได้ตัวนึงทุกคน นี่ทุกคน ไปเต็มหนึ่งอยู่เนาะปลาเข็งนี่ก็ถึกเลย โอ้กระสลาม ได้ตัวนึงทุกคน ว้าวปลาสูดทุกคนได้ตัวสองตัวสองตัว ปลาสูดปลาสูดนี่ ปลาสูดปลาสูด ถึกสองถึกสอง โอ้สามตัวทุกคน สามแล้วได้สามแล้ว นี่สามตัว สามตัว ถ้าใส่กระคืนนี่น่าจะได้เยอะทุกคนเลยเพราะปลาขึ้นหากิน นี่สี่ตัวทุกคนนี่ สี่ตัวแล้ว สี่ตัวแล้ว โอ้กันไหม นี่ห้าตัวทุกคนนี่ เข่ง ห้าตัวห้าตัว หกตัว ได้หกตัวทุกคน ได้หกตัวทุกคนเดี๋ยวค่อยกู้ไปก่อนนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวกู้ไปก่อน หลังค่อยได้หกเนาะของอายบอกว่าสิได้จากตัวนะ โอเคเดี๋ยวกูมองก่อนทุกคน ตอนนี้ก็กู้ขึ้นมาแล้วนะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเก็บพุ่นละทำกันกับอายพุ่นละ ได้หกตัวกับมีแต่ปันน้อยๆ คือน้ำในรถมาเลยน้ำ เพ้อแย่แย่แย่อยู่นี่นะ
เออ
เพ้อแย่แย่แย่นี่นะ
โคตรเสียไป จ้าเหรอ ยาวไป
ไปจะกินยี่บ่
โอ้ใส่โฟนบ่ไอ้บันสั่งเขารีวิวนี่กันเถอะ
เพื่อรีวิว
อืม
เอามากินนะลิก
ครับ ใส่โฟนบ่ยากเลย ฉันไม่ได้ยินฉันพูดแล้ว
อ่าเพื่อนั่นอยู่นี่นะฮะ
ยาก
ป้าเก่งได้ขึ้นไหม
เป็นช่างไอ้วันเนี่ย
<laughs>
ยาวมากแล้ว
นี่ทุกคนน้ำแบบมันมันแห้งมันแห้งแล้วก็มันไหลแห้งนะ นี่คือสายห้องหน้าเขาเจ้า ไหลลง ไปฟ้านั้นบ่ ไปฟ้านั้นเลยบ่ ฮะ ซ่องสวรรค์ phuthai เดี๋ยว ทาอายมาก่อนเนาะเดี๋ยวหามันมันมันห้อยก่อนทุกคน หามันห้อยก่อน สิปลด ปลด เอาละละเอาหลายๆนะเด้อมาเมานะ อย่าขอนำ ยินบ่ นี่ทุกคนปลด เดี๋ยวสิห้อยใส่นี้เนาะนี่ครับทำ เฮ็ดคนเดียวเขาสิห้อยมองกันเนาะ ไม่ได้จับขากองมาเอาค่อยหลุดพร้อม หลุดออกพร้อม ตอนนี้ก็ห้อยแล้วนะทุกคนเนาะห้อยมันปลด ตอนนี้หลุดเลย ได้โต ได้สามตัว <laughs> สามตัวตั้งแต่ท้ายนั่นแหละ คิดว่าจะได้ตื้มอีก เฮ้ยเดี๋ยวปลดปลดป่ากันทุกคน หลังจากปลดแล้วนี่สิย้ายไปใส่บนทุกคนเลย
ไหลขึ้นลงลง
ย้ายไปใส่อยู่ หน้าตรงนั้นนี่ที่มันโทมที่หลายๆเพราะว่าใส่แถวนี้ยังมันแห้งปลาเนาะ สิไปใส่บนน้ำเลิกๆไว้ยามมื้ออื่นเช้าทุกคน สิเลิกออกมาหาอายผัด บ่
น่ะคนที่เราไปโจ๊กไหม เอ็ดไม่นี่นะ
ว่าเอามาเพื่อผัดเอาเพื่อผัด
อานะ
ก็
แต่ไม่เอาก็ได้เสียงมาดิเออ
สลิก น้องสลิก อืมครบเจอครบเจอ นั่นได้ซาซาวเพนเลยนั่นน่ะ
เอามือผมเดือมาเลย หืม เออมือปลาตู่ตู่ย่านเชื่อนะ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิใส่เอาไปใส่แล้วมื้ออื่นมายามอีกสิเฮ็ดอีกคลิปหนึงเนาะเป็น อี พี สอง